ลง ไม่ใช่แบบไปหว่านนะครับ เราต้องโฟกัสให้แคบลงว่าเราจะทำอะไรในคอนเทนต์นั้นๆนะครับวิธีการเขียนคอนเทนต์เนี่ยมันมีเทคนิคเยอะมากนะครับ ท่านก็สามารถไปอบรมคอร์สสัมมนาข้างนอกได้อาจจะเสียค่าใช้จ่ายเดือนประมาณวันละ สี่พัน ห้าพัน หรือ เจ็ดพัน ก็มีนะครับ เราก็ต้องดูครับว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรเป้าหมายเราคืออะไรเราจะทำอะไร target เราคือใคร คนที่จะซื้อหรือคนที่จะ ทำธุรกิจกับเรานะครับ ทำตรงนั้นให้ได้ก่อน ส่วนเทคนิคแพรวๆนะครับลูกเล่นง่ายๆครับ โจทย์ที่ท่านต้องทำก็คือว่า ให้คิดเสมอว่าคนผู้บริโภคเนี่ยหรือลูกค้าเราเนี่ยมีเวลาน้อยมากที่จะเห็นข้อความที่เราจะสื่อสารลงไป น้อยมาก นะครับถ้ามันไม่ ปึ๊กเข้ามาเจอเนี่ย เหมือนแบบเราเล่นมือถือใช่ไหมเราดู Facebook ใช่ไหมฮะไทม์ไลน์มันเลื่อนเนี่ย ถ้าเราเลื่อนนิ้วขึ้นมาเนี่ยแล้วเจออะไรที่เราหยุดดูอะ ย้อนกลับนะสมมติว่ามีคนโพสต์ไอ้นี่ให้เราดูแล้วเราหยุดดูอะ กรุณาหยุดดูแล้วก็ลองอ่านนะฮะแล้วลองวิเคราะห์ดูว่าทำไมเราถึงหยุดดูมัน นั่นแหละเป็นอาจารย์ที่ดีเลย ทำไมเราถึงหยุดอ่านมันทำไมเราถึงจิ้มที่ลิงก์แล้วไปดูต่อ เขาเขียนอะไรบางอย่างให้เราสนใจหรือเปล่า เนี่ยคืออาจารย์ชั้นเลิศเลยนะครับ